สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้นะคะก้อยจะพาพี่ๆ มาผสมดินปลูกหอมแบ่งเลยกันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายมากๆเลยนะคะ และเป็นสูตรที่ก้อยใช้เองด้วยนะคะ มีพี่ๆ หลายๆ ท่านนะคะ อยากได้สูตรดินปลูกของน้องก้อยนะคะ เพราะบอกว่าหอมแบ่งเลยของน้องก้อยเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ จัดไปตามคำขอนะคะ ก้อยก็จะใช้ดินหนึ่งส่วนนะคะ เป็นดินที่บ้านเรามีเลยแบบไหนก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยขี้วัวหนึ่งส่วนนะคะ ก้อยก็จะใช้ตะกร้าเป็นตัวตวงนะคะ เพื่อให้พี่ๆ ได้เห็นภาพที่ชัดขึ้นเท่านั้นเองค่ะ ถ้าใครอยากทำเป็นแบบใหญ่กว่านี้ เอาเป็นอย่างละกระสอบก็ได้นะคะ แต่วันนี้ก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยแกลบดิบนะคะ เทลงไปแบบนี้แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะทุกคน สูตรดินปลูกนี้นะคะ เราต้องหมักไว้ก่อน 1 เดือนนะคะ เพื่อให้ปุ๋ยเย็นก่อนนะคะ เพื่อให้เขาทำปฏิกิริยากันนะคะ ถ้าเราเอาไปปลูกตอนนี้เนี่ย เขาจะไปดึงไนโตรเจนจากพืชของเรา ทำให้พืชเราเหลืองนั่นเองค่ะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นผู้หญิงก็ทำได้นะคะ มีแค่ไม่กี่ขั้นตอนเองค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ เรามาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าดินให้เข้ากันได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก้อยก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ พี่ๆ จะใช้เป็นน้ำบาดาลหรือน้ำสระก็ได้ เอาที่พี่ๆ สะดวกเลยนะ พอเรารดน้ำไปแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ต้องมาคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ เพื่อให้น้ำนะคะ ซึมไปได้ทั่วถึงทั่วทั้งข้างล่างด้วยนะคะ ก็คลุกไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าข้างล่างยังเปียกไม่พอนะคะ ยังเปียกไม่ทั่วถึงเนี่ย เราก็เกลี่ยๆ แล้วก็ใส่น้ำไปเพิ่มได้เลยนะคะ เราก็ดูนะคะว่าดินของเราได้ที่หรือยัง ด้วยการที่กำดูค่ะทุกคน ถ้าเรากำไปแล้วเนี่ยมันเป็นก้อนได้นะคะ แสดงว่ามันใช้ได้แล้วค่ะ นี่แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นก้อนแสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราจะไม่ทำให้แฉะเกินไปนะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ก็ใส่ไปในถุงปุ๋ยกระสอบปุ๋ยแบบนี้เลยนะคะ ก้อยก็จะใช้กระสอบแล้วก็เอามือโกยเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ ทำได้กันไหมคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหม นี่ก็เกือบถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เย้ วันนี้เราก็จะทำปุ๋ยหมักกันสำเร็จแล้วค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็ลากไปไว้ในที่ร่มเลยค่ะ จะเป็นถุนบ้านหรือใต้ต้นไม้ก็ได้นะคะ เอาที่พี่ๆสะดวกเลยค่ะ นี่ก็จะวางไว้ใต้ต้นกระท้อนแบบนี้เลยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นใบไม้นะคะ เราก็จะทิ้งไว้ 1 เดือนแล้วมาดูกันค่ะ